ทุกคนเราอยู่ในเกม Steal a Brainrot กันนะครับ ตอนนี้เราไม่มีเน็ตนะคะเน็ตหลุด HERE VI GO นะคะเนี่ยโอ้โหตายทุกรอบเลยเนี่ยSteal a Brainrot ก็คือเกมขโมยสมองเน่านั่นเอง ขโมยสมองเน่านั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีเน็ตนะคะ คือแบบว่ามัน ตอนนี้เงินผมก็ 224.64 B นะฮะนั่นแหละ ตอนนี้เราต้องถือไม้ก่อนแล้วเรา เข้าฐานเราไม่ได้ซะด้วยอ่ะ เฮ้ยเน็ตหลุดเน็ต เราเน็ตทำไมมันเดี๋ยว ทำไมเป็นแบบนี้ เดี๋ยวออกก่อนแป๊บนึงนะคะออกก่อน ออกก่อนนะออกก่อน ออกก่อนออกก่อนออกก่อน โอเคเราเข้าเกมใหม่ก่อนนะคะเพราะว่าเกมนี้ คือแบบว่าเน็ตมันไม่มีนะฮะขนาดเร็วเน็ตเรายัง5อยู่เลย เล่นเกมอะไรดีล่ะ งั้นวันนี้จะเล่นเกมอันนี้ละกัน นี่ เอาเป็น
Ride Race
ใช่ Ride Race เป็น Animal Brainrot วิ่ง ให้เราแล้วเราก็ขี่มัน นี่เริ่มเกมมาแล้วนะคะทุกคน ก็เราก็ดีอยู่โหเงินเราไม่มีเลยเพราะว่าเราเพิ่งเข้าไงล่ะ นี่แล้วเราก็รับรางวัลไปเลย วิ่งขี่ใครเนี่ย ไปเราไปวิ่งกันดีกว่า วิ่งไม่ได้ เราต้องไปปั๊มก่อนนะครับทุกคน ปั๊มวิ่งปั๊มวิ่ง โห 5K เลยเหรอ โอ้โห เอ็มเลย ไม่นะ เราต้องไปปั๊มมันนี้ก่อน กดเลยกดเลยนิ่งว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 ิ่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทุกคนนะคะ ไปเรื่อยๆแล้วเราก็กระโดดแล้วเราก็ไปแข่งเลย วิ่งฟู่ ไปเลยนะทุกคนไปไปไป มีตำรวจอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนเก็บเลยไปพุ่งขึ้นไปอีก เราจะไม่เว้นใครนะคะเราจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปถึงด่านที่1ไปถึงด่านที่10นะคะแล้วเราก็จะหยุดแข่งนั่นแหละทุกคน สรุปมันจะได้อะไรเนี่ย โอ้เราจะได้ถ้วยรางวัลนี่นา แล้วเราก็ไปอีกไปอีกไปอีกตอนนี้เราอยู่ที่ 2,004 แล้วนะ โอเคไปอีก 2,006 แล้ว 2,007 แล้ว 2,008 แล้วครับทุกคน3,000 แล้ว 3,011 แล้ว 3,012 แล้ว 3,013 แล้ว 3,014 แล้ว 3,015 แล้ว 3,016 แล้ว 3,017 แล้ว 3,018 แล้ว แล้วก็ 3,019 แล้วก็ 4,000 4,012 4,013 4,014 นะคะเราหยุดพูดแค่นี้แล้วโหเมื่อยปากแล้วเนี่ย โอเคไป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  โอเคไปไปไปลุยลุยลุยเพราะว่า เราจะไปถึงด่านที่ 10ให้ได้ เลย ซึ่ง ด่านที่10ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับทุกคนโอ้ อีกไม่ไกลนี่ เราไปด่านที่ 1K ดีกว่าโอเคไปด่านที่ 1K กันไป ลุยไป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  กระโดดฟั่ม ตำรวจอยู่ข้างหน้า ซ้ายขวาปุ้มโอ้โหกลับมาอีกเลยอ่ะ ปะโถเอ้ยอยากแข่งอีกอุ้ยไม่ได้แล้ว ผมเลเวลอะไรแล้วเนี่ยอยากปลดล็อกกันไม่ได้ 1K เรามีพลังแค่ เท่าไหร่แหละ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอ้โห อย่างยากเลยอ่ะ ผมมี เท่าที่มีนะคะโหอูดฟุกกามิโล ฟุกกะลา โอ้โหใช้เงินเยอะมากโหตุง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 ซาฮูล่า แล้วก็อันนี้ตาลาเลโลตาลาราอยากได้อยู่นะเนี่ย เราไม่สนหรอกเราจะปั๊มไปเรื่อยๆเราจะปั๊มไปถึง 6,000 ก่อนนะคะหรือว่า 4,000 นั่นเองเพราะว่าเรา คุณสมบัติน้อย สมบัติน้อยสมบัติน้อยแล้วเราก็ โหเราได้แค่นี้เองเราก็ไปแข่งวิ่งก่อนละ ไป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 อีกไปอีก เราจะให้ถึง50ให้ได้นะคะทุกคนตอนนี้เฮ้ยเก็บไม่ทันนะ เสียดายจังเลย ไปไปไปแซงเพื่อนแซงเพื่อนแซงเพื่อนแซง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 เอาตีเอาตีเอาตี เอาดีเอาดี เอาดีเพื่อนเอาดี ติดบั๊ก ติดบั๊กแล้ว เลนซ้ายก่อน โอ้เลนขวาแล้วมีตำรวจเลนขวา พูดผิดปะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันพูดมั่วๆนั่นแหละค่ะ นี่ไปแล้วไม่สนใครแล้วไป 4,000 เมตรแล้วโอ้ยไม่ใช่พูดผิด เนี่ย 4,000 แล้ว โอเคเราอยู่ด่านที่3อยู่เลย อยากไปด่านที่10จังเลยเราค่อยไปปั๊มก่อน เฮ้ยถึงด่านที่2แล้วเองกว่าจะถึงเนี่ย นานเชียว โอ้ได้เพชรด้วย ของดีนะเนี่ย เฮ้ยมันมีให้รับด้วยอ่ะทุกคน นี่รับไปเลยรับไปเลย ไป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 อีกนะคะทุกคนไปไปอีกโอ้โห ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องวิ่งแล้วต้องมาวิ่ง วิ่งเพื่อจะได้ ไปถึง หมื่นเอ้ยไม่ใช่ไปถึงอันนี้ก่อนนะคะ1,000ก่อนแล้วค่อยไปถึงแสนแสนแสนหนึ่งแสนสองแสนสามนะฮะ เราจะปั๊มไปถึง100,000ให้ได้ก่อน ซึ่งเราจะปั๊มไปถึง เท่าไหร่เดีย ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน โอเคเราปั๊มไปเรื่อยๆนะคะเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคเอาเท่านี้ก่อนละกันทุกคน โอเคไป เอาจำรวจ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  เอาอีกจำรวจจำรวจ เราจะผ่านด่านที่1แล้วทุกคน เฮ้ยวิ่งเอาเองได้เลยเหรอ เฮ้ยเจ๋งอ่ะแล้วก็รับอะไรเองได้เลยนี่ เจ๋งจริงจริง รับได้หมดเลยอ่ะ เย่รับได้หมดเลย สีขาวเหรอ คืออะไรอะไม่รู้จัก เอ้ยอยากได้อยากได้อยากได้500จังเลย ของขวัญอีกอันนึงจะเป็นถ้วยรางวัล50 บาทนะฮะทุกคนเฮ้ยที่2แล้วอ่ะ เกือบได้ ของดีเลยจำรวจของดีเลยของดีเลยกระโดดฟับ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  แล้วเราจะถึง 8,000 เมตรแล้ว 8,700 แล้ว 8,800 แล้ว 8,900 9,000 แล้ว 9,012 9,013 9,014 9,015 9,016 9,017 9,018 อ้า หนึ่งแล้ว 10,000แล้วทุกคนเย้ 10,000แล้ว เย้ เย้เย้ถึง10,000แล้ว เฮ้ยอยากกลับไปจังเลย อยากกลับไปจังเลยนี่กลับมาแล้ว จริงๆอยากไปต่อ <laughs> กลับมาก็ดีจะได้ปั๊มชิวๆโหเพื่อนคนนั้นถึงเคแล้วว่าเราถึง100อยู่เลยเพราะว่าผมไม่เคยเล่น นั่นเอง <laughs> skin นารูโตะ ให้เขาวิ่งไปนะแล้วก็ สบายๆปล่อยมือสบายๆหุ้ยมันมีกด auto ด้วยทุกคน ปล่อยได้เลยนะเกมเนี้ย <laughs> ถ้าจะไปไหนอะไปฉี่หรือไปอะไรอะก็คือแบบว่าไปตักข้าวอะไรแบบเนี้ยแล้ว มันก็จะกด auto ให้เลยเอ้ยไม่ใช่มัน เวลาเราปล่อยมือมันก็จะ auto ให้เลยอะทุกคนนั่นแหละฮะ แล้วรับของขวัญก่อน เย่ทำไมเนี่ย ไม่น่าเพราะว่ามัน500เรามีแค่103เอง อันนี้เพื่อคนอื่นนะคะไม่ใช่เราเพราะว่าเรา หนูร้อยอยู่เลย หนูร้อยอยู่เลยหนูร้อยอยู่เลย เราปั๊มไม่ถึงให้1,000ก่อนนะคะ1,000ก่อน แล้วเราค่อย ไม่น่าถึง1,000อะวันเนี้ย ไม่น่าถึง1,000เลยไม่น่าเลยไม่น่าเลย อ้ายเราที่สามไม่ใช่คนหนึ่งที่สามเราปั๊มอยู่ลืม อันนี้คนหนึ่งนะ ไป1K ไปมันซ้อนกันไม่รู้ว่าคนไหนเป็นคนไหนอ่ะ เรา500แล้วโอ้โห อยากได้อีกอ่ะ อยาก skin นะ อยากได้อันเนี้ยอยากได้อันเนี้ยสัตว์เลี้ยงแบบดิจิตอล จอก ไปไปไปสุ่มสัตว์เลี้ยงกัน อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไร เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นหน้าจอมาอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันขึ้นมาอะไรอ่ะ อ่านไม่ออก เด็กอยู่ <laughs> รู้ไหมกี่ขวบ5 ขวบ อ่านไม่เป็น ซูมดีกว่าซูมดีกว่าทุกคน อีหนึ่งตัว โอ้โห ได้ โอ้โห ระดับ legendary โอ้โหอย่างเยอะ legendary Legendary ขอติดตั้งก่อน นี่เราก็จะได้น้อง epic มาแล้ว หรือว่า legendary นั่นเองนะครับทุกคน โอ้ได้หมา หมาก็ยังดีอยู่ มาระดับ epic ส่วน โห ระดับ rainbow มีระดับ rainbow ด้วยเหรอ งง มันมีระดับ rainbow ด้วยเหรอ เราติดตั้งก่อนนะ มันติดตั้งได้3ตัว หรือเปล่า หรือว่า3ตัว หรือว่า2ตัว หรือว่า5ตัวฮะ5ตัวมันไม่ได้ มันไม่ได้แล้วมันไม่ได้ ว้าได้แมวอ่ะ แมวไม่อยากได้เลย แมวไม่อยากได้ ซุมอีกดีกว่าซุมอีกดี โอ้ยได้แมวแล้วสงสัยเขาจะอยากให้เราได้แมวไงไม่อยากได้แมว แมวนอนไม่ชอบแมวนอน แมวเวลานอนไม่ชอบ เพราะว่ามันไม่เล่นกับเราไง เนี่ยแมวไม่นอนเนี่ย ผมไม่ชอบเหมือนกัน เพราะว่าแมวไม่นอนไง ตอนกลางคืนหมายถึงตอนกลางคืนนะไม่ใช่ตอนบ้านผมมีแมวเลยบอกไอ้ <laughs> วิ่งไปเรื่อยๆโห เท่าไหร่แล้วเนี่ยเราเนี่ย ทำไมมันขึ้นพันแต่ว่าทำไม เดี๋ยวมันมีเลข4ตัวแต่ว่าทำไมตรงนี้มันเป็นเลข3ตัวฮะ เฮ้ยแปลก เดี๋ยวแปลกนะ แปลกนะแสดงว่ามันมีจุดแต่ว่ามันเป็น100ก็น่าจะใช่ เฮ้ยจะถึงพันแล้ว ในใจผมอยากถึงพันมาก เย้ 1K แล้ว 1K แล้วเย้ เย้ 1K แล้วก็ ดูยิงอันนี้ได้เลย เย้เราก็จะวิ่งได้เป็นที่1ที่2ที่3แล้วเย้เราไม่ได้100แล้ว เย้เราได้หมื่นแล้วเย้ เฮ้ เฮ้เฮ้ อยากได้อยากได้อยากอยากอยากได้ อยากได้ อยากได้12,000 12,000แล้วเย้12,000แล้ว โอเคไป แข่ง ป้าย วิ่งเร็วอยู่นะเนี่ย ฟ้าฟ้าฟ้าไปไปไป มีคนแข่งกับเราปะเนี่ยเฮ้ยไม่มีเลยแสดงว่าเราจะที่3นั่นเองคน เฮ้ยแต่ว่าเราไม่วิ่งไม่ค่อยเร็วมากนะ เฮ้ยแปลกนะ วันเรามาปั๊ม เท่านี้แล้วแต่ว่า ทำไมเราลืมเก็บจำรวจเนี่ย ไม่เอาดีกว่า <laughs> ตำรวจไม่เอาดีกว่า โห ของขวัญ มันก็จะได้แล้ว ชิ้นนี้มันก็จะได้แล้วทุกคนเย้ เย้ของขวัญแบบอีพี เรื่องเจ็ดทำไมเนี่ย เย้เราที่3แล้วแต่ว่า วู้ ผีกุ้งกุย ผีกุ้งกุยเฮ้ยอยากได้อยากได้โอ้ยผ่านไปแล้ว ไม่นะ โอเค เดี๋ยวเราอีก1 นาทีเดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้วนะทุกคน ผู้เล่นเราจะปิดแล้วบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า
ฝากกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเพราะว่า จะโดนตีออกไป
เจอกันใหม่กับ Here We Go
เจอกันใหม่กับ Here We Go บ๊ายบาย